สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามารับชมช่อง daFox Channel กันนะครับสำหรับคลิปนี้มีเนื้อหาที่อาจจะสปอยตอนท้ายของเกมนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดู gameplay หรือว่าต้องการจะเล่นเองให้จบ ก็ขอให้กดข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลยครับ ส่วนใครที่เล่นเกมจบแล้ว แล้วอยากดูการทดลองสนุกๆ เชิญรับชมคลิปสั้นๆ ต่อไปนี้ได้เลยครับ
You'd never know, do you? Even when I took Mia's place in your home. Poor Ethan.
Who are you? Where's Rose? Miranda.
Enough. Remember Evelyn and her power over the mall? Rose is her successor. No. Rose is Evelyn's true, complete form. She will grow to fully control the masses. And I must have her.
Fuck you, you crazy bitch!
Calm yourself. Rose will be saved. The Megamycete catalogs all of us. However, she will be reborn as my daughter.
She's my child, not yours. Where are you? Show yourself!
Why did Rose come to be? Was it because of her parents? And you are truly a special case. But I've learned all I can from you. Your worth as a lab rat has run out.
Miranda! You coward! Come out and face me!
Don't worry. Your death will come quick. You will join the Megamycete's records. I will make sure to sample your blood for later. Once dawn breaks, the ceremony will be complete, and I will become her true mother, bound for eternity in blood. <laughs>
Miranda คือ Boss ตัวสุดท้ายของเกม และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในภาคนี้ ไม่ว่าจะเป็นการระบาดของเชื้อเมกาไมซีตหรือการลักพาตัวลูกสาวของพระเอกอย่างอีธานไป ตัว Miranda เองนั้นมีความสามารถหลายอย่าง ทั้งการควบคุมเชื้อราเมกาไมซีตได้อย่างอิสระ ซึ่งนั่นรวมไปถึงการใช้เชื้อราเมกาไมซีตในการแปลงกายตนเป็นอะไรก็ได้ตามที่ใจต้องการ ซึ่งความสามารถในการแปลงกายนี้เองเป็นเหตุให้ Miranda บรรลุเป้าหมายในการแทรกซึมตัวเข้าไปในบ้านของตระกูลวินเทอร์สและลักพาตัวโรสลูกสาวของตระกูลวินเทอร์สได้สำเร็จนั่นเอง นอกจากนี้ Miranda ยังใช้ความสามารถนี้ในการคอยสอดแนมชาวบ้านในหมู่บ้าน รวมถึงตัวอีธานเองด้วยนั่นเอง โดยตัว Miranda นั้นจะแปลงกายเป็นหญิงแก่หลังค่อม เดินถือไม้เท้ากระโหลกสัตว์ที่มีกระพรวนติดอยู่ ทำให้เวลาที่หญิงแก่เดินมาใกล้เรา เราจะได้ยินเสียงดังกริ๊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 ง ซึ่งการแปลงกายแบบนี้ก็ได้ผลดีมากเพราะตัวอีธานและคนในหมู่บ้านแทบไม่สงสัยอะไรเลย แต่เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ นี่เท่ากับว่าเราเจอ last boss แล้วก็ต้นตอของเรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้วนี่ เอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่า เราจัดการป้าแกตั้งแต่ตอนนี้เลยล่ะ จะเป็นไง <laughs> มาเรามาเริ่มปฏิบัติการบูลลี่ยายกันดีกว่าครับ นั่นไงยายอยู่ตรงนั้นไงมานี่มาแม่สาวน้อยมาจัดไปสักดอกไม่โดนไหนรัวสิเป่า ปัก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 อุ้ยไม่เป็นไรเลยเว้ย มาเข้าไปใกล้หน่อย ความตายกันเหรอใช่ความตายมาทุกคนแล้ว ผมก็มาหายายแล้วเหมือนกันนี่แน่ <laughs> เฮ้ยโอ้ยยังไม่ตายอีก ไหนลองยิงยายอีกชุดสิ นี่แน่นี่แน่ยิงอีกยิงอีก โอ้ยเหนียวนะใช่ไหมยายฮะได้ได้ได้มากันเจอมีดผมหน่อยเป็นไง นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ฟันเท้าเลยนี่แน่ โอ้โหฟันไม่เข้าฮะอุ้ย นี่แน่ โหยายหนังเหนียวจริงด้วย เอาไงดีวะ งั้นต้องนี่ โอ้โหมันไม่ยอมให้เราเล็งยายอ่ะ โอ้ย เอาไงดีอะ ผู้หญิงยึด โอเคผมมีความคิดดีๆแล้ว ถ้ายิงไม่ได้ก็ระเบิดยายเลยสิ มาเล็ง ตุ้มเอาไปกินยาย เฮ้ยยายไม่เป็นไรเลยเหรอ ทำไมอะยายทำไมโดนยิงไม่ตาย นี่แน่ ตายใช่ไหมยายไม่ตายใช่ไหมยายงั้นต้องนี่ระยะเผาขนวางระเบิดแล้วยิงทิ้ง โอ้ม โอ้โห ยายไม่ตายจริงวะ เอาละครับทุกคนผลสรุปก็ออกมาแล้วนะครับว่ายังไงซะเราก็ไม่สามารถกำจัด Miranda ร่างแปลงหรือว่าคุณยายในหมู่บ้านนี้ลงได้นะครับ ดังนั้นการพยายามฆ่าคุณยายเพื่อตัดตอน last boss เนี่ยคงเป็นไปไม่ได้ งั้นเรากลับไปเล่นเกมกันตามปกติดีกว่าครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ ได้รับความสนุกกันไปบ้างไหมครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สำหรับวิดีโอนี้ผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ